เรื่องที่มีคนเขาอยากจะได้ยินนายกพูด
เรื่องนี้
นายกไม่พูด
ต้องพูด
เรื่องค่าแรง
ต้องพา
นะครับวันนี้วันแรงงานไงที่พี่ปองเกริ่นมาเนี่ยนะครับวันแรงงานก็จะมีกิจกรรมของพี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างๆเนี่ยนะครับก็เขาก็จะมีการเรียกร้องนู่นนี่ประเด็นนู่นนี่นั่นนะเรื่องค่าแรงยืนพื้นทุกปีแหละ2เรื่องกฎหมายแรงงานที่ต้องปรับปรุงให้มันก้าวหน้าขึ้น
ถูกต้อง เรื่องตั้งครรภ์เรื่องเวลาเรื่องสิทธิเรื่องผ้าอนามัยเรื่องนู่นนั่นนี่โน่น
เรื่องสิทธิสวัสดิการต่างๆ ในงานเดียวกันเนี้ยนะครับนายกก็คือพูดคนเดียวเก่งพูดเป็นวรรคเป็นเวรได้เลยนะ
ค่ะ
พอพูดเสร็จปุ๊บนักข่าวถามเนี่ยนะ
ถามว่า
ถามเรื่องเอ๊ะค่าแรงเนี่ยนะครับจะมีข่าวดีอะไรไหมค่าแรง400 บาทจะมีข่าวดีให้กับ
400บาททั่วทั้งประเทศค่ะพี่น้อง
แรงงาน เรื่องในวันแรงงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นายกไม่ตอบผันไปรับไหว้อสมแทนนะ
เนี่ยตาแกโบนะ
อ๋อ
เนี่ยดูเด็กมาเห็นเส้นเลือดเนี่ยปูดโปนเนี่ยเธอเห็นไหมเห็นเส้นเลือดปูดโปนไหมเส้นเลือดปูดเลยนะเธอเห็นด้วยเธอเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ เห็น
เธอลองหยุดเธอลองหยุดภาพนะเธอลองถอยหลังไปหน่อยนะ
ตอนเดินนะ
เส้นเลือดปูดเลยนะนี่เนี่ยเส้นเลือดปูดเห็นชัดเลย
นี่นะ ข้างบนตรงคิ้วนะเหนือคิ้วอ่ะเนี่ย
เส้นเลือดปูดเลยนะเนี่ยต้องมีเรื่อง
แสดงว่าผอมลง
ผอมลงผอมลงจนเส้นเลือดปูดอ่ะ
เครียด
เครียดเครียดเครียดเส้นเลือดปูดโปนเลยอ่ะละทีนี้ถามเรื่องแรงงาน
ก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบยกมือไหว้
นะหัน เจมเป็นเฉยฉายไปไหว้อสมแทนเนี่ยอันนี้ตอนเดินทางกลับแล้วนะ ไม่ตอบ
แต่หน้าตาไม่ดีนะแววตาลิบหลี่มากเขาเรียกแววตาไม่โชนแสง
นะคือปกติเนี่ยวันแรงงานเนี่ยเขาก็จะมีเวทีที่สนามหลวงแล้วเขาก็อยากให้นายกรัฐมนตรีอย่างหรือผู้ใหญ่ในรัฐบาลเนี่ยไปเปิดหน่อยจะได้เป็นแบบเป็นเกียรติเป็นศรีหรือให้กำลังใจเขาหน่อยนายกไม่ไปนะครับถามก็ไม่ตอบเรื่องค่าแรงนะ
อ่า อ่า อืม อืม
เรื่องค่าแรงเนี่ย digital footprint มันมีอยู่ทั่วไป
เอาว่ามา
นะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยหาเสียงในการเลือกตั้ง 66 เนี่ยนะครับคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน นะค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทอาจจะมี กองเชียร์บอกเอ้ยเขาบอก600 บาทปี
อืม
70 ใช่แต่บอกว่าภายใน จะเพิ่ม400 บาทต่อวันในปีแรกปีแรกคือปีที่เป็นรัฐบาลคือปี
ค่ะ
66 ปีนี้ 68 แล้ว นะ
อืม
ยังไม่ถึง400เลย
อืม
ทั่วประเทศยังไม่มีเลยนะแล้วนอกจากทำป้ายแล้วเนี่ยนะครับแม้อยากให้ไปฟังลีลาคุณอุ๊งอิ๊งตอนหาเสียงหน่อยพูดเรื่องค่าแรงเรื่องเงินเดือนขึ้นอย่างงู้นฉะฉานมากเลยนะ
อืม
อ้าวไป ฟังกันเลยนะครับ
คนไทยต้องได้ค่าแรงให้สมกับความเป็นมนุษย์ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี 600 บาทต่อวันค่ะ นิสิตนักศึกษาที่จบระดับปริญญาตรี ต้องเริ่มต้นเงินเดือนที่ 25,000 บาทค่ะ เราจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในทุกจังหวัดที่พร้อม
อืม
เห็นไหมครับเนี่ยแล้ววันนี้ไม่พูดเลยไม่ไปไม่เป็นไรนะ
ไม่พูด
พูดถึงเขาสักหน่อยหนึ่งสิผู้ใช้แรงงานที่ตอนหาเสียงเนี่ยเสียงดังฟังชัดเสียงแปร่นเลย นะวันนี้ลืมหมดแล้ว
600 บาทค่ะ
เอาไม่เอา
อืม
นะ
อ่า
อืม
10,000 บาทยังไม่ครบเลย
อ่า
ทีนี้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันอยู่ในนโยบายของเพื่อไทยด้วยนะ
ครับ
ค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทต่อวันในปี 2570 มันจะปีไหนก็ตามทีเถอะนะคะโดยจะเพิ่ม 400 บาทต่อวันในปีแรก
อ่าปีแรกหลังจากที่เป็นรัฐบาลนะเออ
อ่ะ 400 ก่อน 400 ก่อนจ้ะนี่400กันแล้วหรือยัง
ยังเลยอ่า
นโยบายนี้เพื่อไทยเขียนว่านโยบายนี้ไม่ได้ใช้แรงงานเป็นตัวประกัน แต่จะเป็นการทำให้เศรษฐกิจโตขึ้นและแบ่งผลกำไรเหล่านี้กลับไปให้ภาคแรงงานโดยการตกลงร่วมกันของไตรภาคีนายจ้างลูกจ้างและรัฐตามหลักทุนนิยมที่มีหัวใจสำหรับหลักการเพิ่มค่าแรงนั้นค่าแรงขั้นต่ำนั้นจะพิจารณาจากการเติบโตทางเศรษฐกิจ GDP ผลิตภาพแรงงานและอัตราเงินเฟ้อนะคะ เงินเดือนคนจบปริญญาตรีเริ่มที่ 25,000 บาทต่อเดือนในปี 70 ข้าราชการเริ่มที่ 25,000 บาทต่อเดือน และสนับสนุนให้ตั้งสหภาพคนทำงานในทุกสาขาเพื่อสร้างความเป็นธรรมในการจ้างงานและคุ้มครองสวัสดิการและเป็นไงตั้งแต่มานี่แล้วเป็นไง แล้วเป็นไงฮะแล้วเป็นไง
อ่า ก็เป็นคำสัญญาที่ว่างเปล่า
ใช่คำสัญญาที่ว่างเปล่า
อืม